พระดีพระแท้ของขลังของศักดิ์สิทธิ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาวันนี้ก็จะนำพระดี มาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็น บุญตานะครับ ดูพระดี ดูพระแท้ ดูของขลัง ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพื่อเป็นบุญตานะ มาดูเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นะถ้าได้แบบนี้นะครับ นะถ้าได้แบบนี้ ไม่ต้องสนหรอกครับว่าจะแท้หรือไม่แท้นะ จะเจ๊หรือแท้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่สนนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ นะ ไม่สนว่าจะแท้หรือไม่แท้นะครับ นะถ้าได้มาแบบนี้นะ นี่ ก็สามารถ อาราธนาขึ้นห้อยคอกันได้เลยนะครับ เมื่อ แขวนพระ นะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะเกิด มีเมตตานะครับสวยงาม นะ สวยงาม เกิดเมตตา มหานิยม นะครับ นะพุทธคุณ เด่นในด้าน เสน่ห์เมตตามหานิยม นะ แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย นะ ถ้าจะให้ดีนะ ก็ต้องมีคาถากำกับด้วยนะ มีคาถากำกับก่อนที่จะ อาราธนาขึ้นห้อยคอนะ มีคาถากำกับคาถาอาราธนาพระเครื่องนะ จะแถมคาถาอาราธนาพระเครื่องให้ พี่น้องได้ดูนะ ได้ชมกันนะ ครับ ก่อนที่เราจะ นำพระขึ้นห้อยคอนะเราก็ต้อง <coughs> ก่อนที่เราจะนำพระขึ้นห้อยคอ เราก็ต้องนำพระขึ้นมากำไว้ในมือนะครับ กล่าวคำอาราธนาพระเครื่องนะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม วิเวเสนาสนัง อุทธังอัตโทนะโมพุทธายะ พุทธังศูนย์เพลิง ธัมมังศูนย์เพลิง สังฆังศูนย์เพลิง พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด พุทธังอัด ธัมมังอัด สังฆังอัด พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยมะอาอุ เพียง นำขึ้นคล้องคอได้เลยครับ